ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tan CH อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับผมปีใหม่นะครับ เราก็มาเคาน์ดาวน์กันนะครับผมในเกม GTA V ออนไลน์นะครับผม ก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่ผมไม่ได้อัดคลิปเท่าไหร่นะครับ มีแค่คลิปสวัสดีปีใหม่นะครับ ตอนปี 2025 นะครับผมต้นปีแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งคือคลิปDLC ของบ้านใหญ่นะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นในคลิปของปี 2026 นะครับผม ที่ผมอัดไว้ในปี 2025 นะครับ ก็ เขาดาวครับผมอีก 2 นาทีก็จะปีใหม่นะครับแถวแถวหอผมนี่เขาก็ จุดพลุกันแล้วครับ อันนี้ก็ผมก็อยู่ Discord กับพี่ๆครับ แต่ว่าไม่ได้มีใครมากับผมนะครับ อีก1 นาทีครับผม1 นาทีปีใหม่แล้วครับ2026 ครับผม อีก1 นาทีปีใหม่ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือยอชต์เราอีกเช่นเคยนะครับผม แต่เพิ่มเติมปีนี้ผมมาคนเดียวนะรุ่นพี่ผมเน็ตเน่านะครับมาไม่ได้ เสียดายเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน อีก1 นาทีครับ อีกไม่นานอีกไม่กี่วิจะปีใหม่แล้วครับผม ปีใหม่เรายิงพลุขึ้นฟ้านะครับจากเรือยอชต์แล้วตอนนี้อากาศ ในเกมนี่ ตี 5นะครับ แต่ว่าชีวิตจริงนี่เที่ยงคืนนะเที่ยงคืน กำลังจะเที่ยงคืนนะตอนนี้แถวหอก็เริ่มยิงพลุแล้วปีใหม่แล้วครับผม Happy New Year ครับ Happy New Year ครับผม ปีใหม่แล้วครับ ยิงพลุครับยิงพลุ20กว่าลูกครับ ยิงพลุยิงพลุ แถวบ้านผมนี่พูดเสียงดังเลยอ่ะ
ผมเรียนไปเหมือนกัน
Happy New Year ครับทุกคนพระเจ้าอวยพรครับผม Happy New Year ครับ Happy New Year ครับผมเจอกันใหม่นะครับ ปี 2026 นี้ผมจะอัดคลิปให้มากขึ้น นะครับผมอัดคลิปให้มากขึ้น เดี๋ยวเราแถมพลุพิเศษพลุพิเศษพลุ RPG นี่พลุอัปเกรด โอเคครับผม